สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำหมั่นโถนมสดนะคะ แป้งฟูนุ่มมากๆค่ะ หอมนมสดไว้ทานคู่กับกาแฟโอวัลตินตอนเช้าๆนะคะทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำหมั่นโถนมสดนะคะ ก็จะมีแป้งซาลาเปาค่ะ แป้งสาลีชนิดเบาค่ะ แล้วก็มีนมสดนำไปเวฟให้พออุ่นๆนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย เนยขาว ผงฟู ยีสต์ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ จะนำยีสต์ใส่ลงไปในนมสดที่อุ่นๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันดีค่ะ อุ่นๆพอนะคะ ถ้าเกิดร้อนเกินจะทำให้ยีสต์ตายได้ค่ะ การที่เรานำยีสต์มาใส่นี้ จะเป็นการเช็คว่ายีสต์ทำงานดีหรือยัง ทำงานดีหรือเปล่า ถ้าเกิดทำงานดีเขาจะฟูขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ฟูแสดงว่ายีสต์ตาย ถ้าน้ำร้อนเกินนมร้อนเกินจะทำให้ยีสต์ตายไม่ทำงานค่ะ ขนมของเราจะไม่ฟูนะคะ จากนั้นพักไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้ยีสต์ทำงานดีค่ะ แล้วก็ใส่ผงฟูลงไปในแป้งค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ เนยขาวใครจะนำไปละลายก่อนหรือว่าใส่ไปอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ ไม่มีผลนะคะ ใครไม่มีสามารถใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันพืชอื่นๆได้ค่ะ น้ำมันพืชอื่นๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ยีสต์ทำงานดีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ พอพักครบเวลา 5 นาทีนะคะ ยีสต์เขาเริ่มทำงานแล้วค่ะ เป็นฟองฟูก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ จากนั้นเราจะ นวดเนยนะคะ ให้เข้ากับแป้งดีค่ะ แล้วก็ทยอย นมสดที่ผสมยีสต์ลงไปค่ะ ทยอยใส่นวดให้เข้ากันดีค่ะ นวดจนแป้งเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอแป้งเข้ากันดีค่ะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ทำเป็นลูกกลมๆนะคะ ใส่ในชามค่ะจากนั้นแรป ด้วยพลาสติกแรปอาหารค่ะ กันแป้งแห้งนะคะ แป้งของเราจะได้ไม่แห้งค่ะ เราจะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่อากาศร้อนมากร้อนน้อยนะคะถ้าเกิดอากาศร้อนแป้งก็ขึ้นไวค่ะจะพักแป้งให้ขึ้นฟู เป็นเท่าตัวนะคะ พักไปก่อนค่ะ พอเราพักแป้งครบเวลานะคะ ก็เตรียมที่รองนวดค่ะ โรยด้วยแป้งนวลค่ะ จากนั้นก็เอาแป้ง นวดต่ออีกหน่อยนึงค่ะให้เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำเป็นลูกกลมๆค่ะ เราจะตัดแบ่งแป้งนะคะ แล้วแต่ใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะ พอแบ่งเสร็จแล้วเราก็ จับมาทำ รวมกันให้เป็นลูกกลมๆค่ะจากนั้นก็คลึง แล้วก็พักไว้ค่ะ พอเราแบ่งแป้งแล้วก็ทำเป็นลูกกลมๆเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะสูตรนี้ได้12ลูกค่ะ12ลูกใหญ่ๆ ผ้าขาวบางค่ะคลุมไว้ เราจะ คลุมไว้ไม่ให้แป้งเขาแห้งนะคะโดนลมเดี๋ยวแป้งแห้งค่ะ พักไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะให้แป้งเขาคลายตัวนะคะ พอพักแป้งครบเวลาค่ะ เราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะกระดาษรองหมั่นโถนะคะเราใช้กระดาษ A4 ปกติเนี่ยค่ะตัดเป็น แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นโรยแป้งนวลค่ะนิดหน่อยค่ะ แป้งที่เราแบ่งไว้นะคะพักไว้ จับมากดลงค่ะกดลงหน่อยๆแล้วก็คลึงเบาๆค่ะ ไม่ต้องคลึงแรง ไม่ต้องให้บางมากนะคะ จากนั้นโรยแป้งนวลหน่อยๆค่ะ แล้วก็จับมาม้วนไปค่ะ แล้วก็ วางใส่กระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะใส่กระดาษรองไว้ค่ะ จับแป้งมากดลงหน่อยๆค่ะใช้ไม้คลึงเบาๆนะคะไม่ต้องให้บางมากค่ะ แป้งนวลค่ะ จากนั้นก็ม้วนจับแล้วก็ม้วนไปค่ะ วางรองด้วยกระดาษที่เตรียมไว้ค่ะ จับมากดลงหน่อยๆค่ะแล้วก็ใช้ไม้คลึงเบาๆค่ะ ต้องให้บางมากค่ะโรยด้วยแป้งนวลค่ะ จากนั้นจับแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ รองด้วยกระดาษที่เตรียมไว้ค่ะ พอเราปั้นแป้งเสร็จนะคะเราก็นำมาเรียงใส่ซึ้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้นะคะ พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะให้แป้งเขาขึ้นฟูเป็นเท่าตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปนึ่งกันค่ะ พอเราพักแป้งครบเวลา หมั่นโถของเราก็ฟูเป็นเท่าตัวแล้วนะคะลูกใหญ่ขึ้นค่ะต่อไปก็ไปตั้งหม้อซึ้งค่ะตั้งหม้อน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดเดี๋ยวเราค่อยนำไปนึ่งกันค่ะ ตั้งหม้อน้ำพอเดือดแบบนี้ก็นำ ขึ้นไปนึ่งเลยนะคะ นึ่งต่อประมาณ10นาทีค่ะด้วยไฟแรงนะคะ พอเรานึ่งครบเวลา10นาทีค่ะจากนั้นก็ปิดเตาเลยนะคะ แล้วก็ แง้มฝาซึ้งไว้ค่ะ แง้มไว้แบบนี้ค่ะยังไม่ต้องเปิดออกหมดนะคะให้ความร้อนเขายังอยู่ค่ะ หมั่นโถจะได้ไม่ยุบตัวนะคะ ประมาณ5นาทีค่ะ พอครบเวลา5นาทีก็เปิดได้ค่ะ หมั่นโถของเราก็สุกแล้วนะคะ หอมนมสดค่ะ ก็ยกลงพักให้เขาเย็นนะคะ หมั่นโถนมสดของเราก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันนะคะ นี่ค่ะเนื้อของเขาก็จะฟูนุ่มมากเลยนะคะหอมนมสดค่ะ ไว้ทานคู่กับกาแฟโอวัลตินตอนเช้าๆนะคะ ลองไปทำดูค่ะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ